สวัสดีพี่น้อง สบายดี มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าคักพี่น้องเอ้ย สิมาเก็บมะม่วงพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เก็บมะม่วงใช่ไหม
ใช่แล้ว ตื่นแต่นอนนี่ผมยังบ่ทันนี่ ฟ้าวมา ย้านงัว บ่ทันงัว
แต่ว่าเห็นงัวมันออกไปจุ่มหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักหน่วยนี่นะ
มะม่วงหยังนะ
ม่วงกระชอ
ม่วงยัดโบก
ม่วงยัดโบกพี่น้องเอ้ย ตื่นแต่เช้าเลย ขับรถมาแต่เช้านี่ ไกลเติบประมาณ 3 โลนี่แหละพี่น้องเอ้ย กกมะม่วงป่า โอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิหาเบิ่งมะม่วงเลย ตอนเช้าแฮงเติบเลยเดี๋ยวนี้ นี่เบิ่งทั่วตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา ไปไปไป หาบักม่วง ถ้าบ่ได้สิขึ้นชั้นเอาพี่น้องเอ้ย เอาติหมากนี่ นี่แหละบักม่วงพี่น้องเอ้ย สุกบ่
สุกอยู่เด้
มะม่วงสุกพี่น้องเอ้ย ต้องหามะม่วงสุก
เด้
ใส่ พี่เบิ่งดู สุกบ่
สุกตัวนี้
เออ งัวมันไปเบิดแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ งัวกินพี่น้องเอ้ย งัว
บ่ทันงัวเนาะ
งัวสองสามโตพุ้น
มันบ่ไหลแล้วสั่น อ่ะ มันที่นี่มันร้อนมากออกไปได้ นี่มันร้อนมาก
ฮะ
เรื่องงัวมันร้อนสุดอะ
งัวมันกินเหลือไว้แต่แก่นเนาะ กกหมากนัดอีกเด้อฮะ เถียงป้าน่ะมีฮอดกกหมากนัด อันนี้ดิ เอ้ย ใบมัน
มันไม่ทันงัว
เพื่อสิได้หมากม่วงหน่วยหนึ่งเนาะพี่น้อง
โอ้ย งัวกินมันก็หลายแหละ
ฮะ
มาพี่
เจอหรือยัง
เจอแล้ว
ไหน โอ้โห พอแล้วพี่น้อง หมากม่วง
นี่ มีหัวเหลืองอุ้มทุ่มอยู่ นี่
หมากม่วงสุกบ่นะ โอ้ เป็นตุ้ยพุ้น
นี่
สงสัยงัวบ่เห็นเนาะ บ่ มันกำลังเข้ากินเด้ เฮามา ตอนเฮามา มันกำลังเข้ากิน
ได้หลายเติบเลยเนี่ย
หน่วยนี่ บ่แม่นบ่ ฮะ
นี่มันเน่า
เออ เดี๋ยวข้อยจะไปขึ้นชั้นตัวนั้นก่อน
ก็จะขึ้นได้เหรอ
ตัวนั้น กกนั้นพุ้น กกนี้มันสูงโพด ขึ้นบ่ได้
มันเป่าตะกี้นี่บ่แน่สิว่าหลายเนาะ
เออ
ขนาดกกอยู่บ้านยังหลาย
เออ ขึ้น ข้อยจะขึ้นไปในง่ามนี่จะสั้นเฮ้ย
เคยขึ้นหลายใช่บ่
ได้ อย่าถ่าย
แห้งฝนกะตกน้อยหนึ่งหั้นนะพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งว่าม่วงมันหล่นได้บ่ ลมมันแฮง อุ้ย แค่นี้ก็เป็นสวนเป็นอันนี้ป่าหมักนัดเนี่ย
อะไรที่ขึ้นได้ปะ
นี่ก็คือต้นมะม่วง นี่ก็คือเถียงนา น้อย หัวใจสิขึ้นได้ปวง บ่หักดอกค่ะ
เช้าเนาะ ลืมแก้ช่องนี้นะ
คันขึ้นไปอีกจักหน่อยสั่นแม่นอยู่ดอกงามตัวนะ ซ้ำสิสั่นอยู่ดอก
เฮ้ย
ตอนนี้เพิ่นกำลังขึ้นบ่ไหลเนาะพี่น้องเนาะหันกับมากับมานับเลยอยู่นี่
ลงกว่า
เพิ่นขึ้นบ่ไหลเพิ่นลงเพิ่นว่า เพิ่นอ่อนแอแฮง เพิ่นกำลังลงเพิ่นขึ้นบ่ไหลเพราะเพิ่นสิสั่นคักๆ
ยังไป
งานวิธีการลงกรงไหมของเพิ่น เป็นอะไรคือลงมาคืน
ขึ้นบ่ได้ ไปขึ้นตรงนั้นขึ้นง่าย
เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นบ่ไหลเดี๋ยวสิมาขึ้นกรงนี้ นี่แหละเพิ่นดอกมะม่วง
ลงมาได้เพิ่ม
ม่วงลีบ นี่แหละพี่น้องสิขึ้นกล้องนี่เพิ่นว่า จักสุกแล้วหรือบ่นี่
แล้ว
สุกซะบ่
อ้าวหน่วยหนึ่งเลยเห็นอยู่รถ แต่ว่ามันมองงูกินเบิด
แล้วว่า สุกเบิดบ่ทันเบิด ให้ทายว่าตอนขึ้นเนี่ย นี่พี่น้องเพิ่นสิมาขึ้นกล้องนี่ต่อ ครบมื้อนึงเพิ่นขึ้นฮอดครึ่งแล้วเพิ่นขึ้นลงครึ่งเพิ่นขึ้นบ่ได้
ขึ้นจะได้ว่าคน
ภูมิเวียนอยู่กับกกหมกม่วงเนี่ยสิขึ้นจังได๋
เดี๋ยวค่อยเจาะส่งไป ถ่ายนะ
เพิ่นแก่สูงเพิ่นขึ้นบ่ได้ แต่แก่สูงอ่อนแล้วมันยังสิหาขาจ้ะจ้ะ
บ่แล้วมันวางไก่ได้
ก็คือแค่บาทก็คือเดไปฝอกัน หลายบางเศร้าปลายก็น้อยพุ่นแหละ มันลมแห้งฝนมันอันนี้ จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮากะ อันนั้น ก็สบายอยู่ดอกเวลา ยามมะม่วงก็หาฝามะม่วงกินกับข้าว นี่เพิ่นกำลังขึ้นพี่น้อง สิขึ้นได้อยู่บ่น้อ <laughs> ขึ้นไปแล้วพี่น้อง
หมดแรงหลายเป็นหลาย ไปเก็บเด้อ
เออ
เอาไกลๆเจ้า
บ่หล่นดอก
มันหล่นเบิดแล้วเนาะ หล่นแต่คืนนี้แล้ววะ
หล่นแล้ว
หน่วยหนึ่งจี
สองจะสิสุกหรือบ่ นี่ สุกอยู่ดอก อุ้ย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 
หล่นแล้ววะ
มันหล่นลงมาแล้วพี่น้อง นี่ หล่นแล้ว
จักหน่วยแหละ
2 4 6หน่วย นี่เด้พี่น้อง
ฮักอีกได้อ
หมากรีบก็หล่นได้เด้อปวงเอ้ยจะสั่นแฮะ
หล่นเถอะว่า
มีแต่หมากรีบ พี่ หมากไป บ่มีหมากรีบนะปวงเออหมากสุกนะ
ฮะ
มีแต่หมากรีบ
อ้าว
บ่ต้องสั่นดอก
ยิบจะได้
หามึงตีขวนมันลงมานับอยู่หั่นเด้ หมากรีบไหนๆ ฮะ
ลุกแล้วเว้ย
มีแต่หน่วยรีบๆ บ่มีหน่วยสุกซ้ำพี่น้องมีแต่หมากรีบมันหล่นลงมาหั่น
ขึ้นประตูสูง
มีหมากสุกหน่วยเดียว กกนี้มันทันสุกซ้ำกกนั่นดอก
ขึ้นไม่ได้ก่อน
กกน่ะอาจจะปีนขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งสั่นก็ซ้ำสิตกเลยแหละ
ได้นะ
อ้าว
สูง
นี่พี่น้องเพิ่นขึ้นสั่นนี่ มีแต่หมากรีบๆหมากสุกน้อยเดียว
โอ้
ลงมาลงมา
โอ้ยหมดเด่นครบ โอ้ยหมดเด่นหมดเด่น
ระวังเด้อคอยลงเด้อ
อุ้ย หมดแดงครบเฮ้ย ป้าเดี๋ยวหมดแดงหลายแท้น้อยๆอยู่
โยจะไปสั่นมันเห็ดหางมันแตกนะ
แดงครบ ทุกหัวมัน ดีแท้
รีบนะรีบ
เก็บไปบ่มอ่ะ
ขึ้นสั้นก้องนั้นนะปวง
ยันตก ยันตกหนา มันลมแห้งมันหล่นไปแล้ว ไปเมื่อ อุ้ย
ขึ้นสั้นกับบ่ไหลสับพี่น้องเอ้ยมีตัวมารีบๆบ่สุก ก็สิได้เมื่อแล้วแหละเนี่ย ไหลซ้ำที่ไหลไหนไหลตะกกตัวนั้นฮะเนี่ย มะม่วง นี่แหละมะม่วงสุก เห็นว่าหัวมันแดง นี่แหละไหลซ้ำนี่แหละหาหกเจ็ดหน่วยเท่านั้น พอได้เมื่อหยัดโบกิน ปะ
เดี๋ยวเขามึงเชื่อกัน โอ้ยมันครบหนาเด้
ค่อยว่าสุกหรือชอบสิกินแล้วว่าอึดหลายหลายมีหลายมีคู่โกกคู่เถียง พูนธนาผมก็หมกม่วงพูนที่แนบเห็นอยู่พอ มีแต่ก็หมกม่วงหลาย หากแต่ว่าก็คันมากแต่สวยแน่ก็สิบ่ทันงัวนะพี่น้องเอ้ยมันงัวหลายมันกิน หมกม่วงหลอนแต่ในมันออกมา ขนาดว่าเอาสำนี้ยังบ่ทันมันซับ
ไปปิดคลิปไหม หิวผมง่วงเลยปิดคลิปแล้ว แค่เดี๋ยวจะยังหมักนี่แค่นี้ครับ นะ
ก็โอเคแล้วพี่น้องคอยสิเมื่ออะไรแหละเนี่ย เมื่อหาสนาสตาก่อนตื่นมาแต่เช้าข้างหมอเขาแล้วก็มาย่านบ่ทันงัวก็ยังบ่ทันอีดีพี่น้องเอ้ยนี่อะไรประมาณ10ปลายก็หน่วยนี่สิเมื่อยัดโบกินกะคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ Oli Channel ในเด้อพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย